สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่หจก.ก้านเจริญยนต์สาขาหัวเรือนะคะ วันนี้เรามีรถมานำเสนอ1คันนะคะ คุณลูกค้าเป็นรถ Toyota Hilux Revo นะคะ เครื่อง 2.4 ค่ะ รถคันนี้มาพร้อมคอกนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ รถคันนี้ปี 2564 นะคะ ราคาของคันนี้อยู่ที่ 450,000 บาทนะคะ ผ่อนตกเดือนละ 8,000 กว่าบาทเองนะคะ คุณลูกค้าผ่อนนานสูงสุดถึง 84 งวดเลยนะคะ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ เดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นรถคอกนะคะ สีขาวนะคะ สวยมากเลยนะคะ มาพร้อมคอกนะคะ คอกบรรทุกนะคะ คุณลูกค้า แม็กใหม่ยางใหม่พร้อมใช้งานเลยนะคะ คุณลูกค้า ราคาไม่แพงนะคะ ราคาเบาๆสบายกระเป๋าผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 กว่าบาทเองนะคะ คุณลูกค้า ตัวคอกของเราสั่งทำใหม่ทุกคันนะคะ ย้ำว่าทุกคันนะคะ ตัวกระบะเราก็แถมฟรีแม็กไลเนอร์ใหม่ให้ทุกหลังนะคะ สวยมากเลยนะคะคันนี้นะคะของเราจะเสริมเพลาลอยให้แล้วนะคะ ลูกค้าสวยมากเลยนะคะ พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานเลยนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่เสริมคอกเสริมเพลาลอยให้เรียบร้อยเสร็จสรรพเลยนะคะ พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานเลยนะคะ เรามาดูภายในรถกันเลยค่ะ ข้างในรถใหม่เอี่ยมมากเลยนะคะเบาะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นพวงมาลัย power นะคะ คุณลูกค้าเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ มีจอวิทยุนะคะแอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ คุณลูกค้าสวยมากเลยนะคะคันนี้เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะคะ ที่อยากนำรถไปบรรทุกค้าขายสิ่งของต่างๆนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเรามาทวนราคากันอีกรอบนะคะ คันนี้เป็น Toyota Hilux Revo เครื่อง 2.4 เกียร์ธรรมดานะคะ ปี 2564 นะคะ ราคาอยู่ที่ 450,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 กว่าบาทนะคะ ผ่อนนานสูงสุดถึง 84 งวดเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ